เป็นไปได้ยังไงที่ธนาคารหรูชื่อดังตั้งอยู่ใจกลางเมือง แต่ถูกขุดอุโมงค์เข้ามาปล้น หอบเอาทรัพย์สินมูลค่ากว่า สองร้อย ล้านบาทออกไปโดยไม่มีใครรู้ คำถามคือพวกเขาขุดอุโมงค์ท่ามกลางเมืองนี้ได้อย่างไร โดยไม่มีใครเอะใจเลย แถมยังเขียนข้อความท้าทายเย้ยหยันเจ้าหน้าที่ไว้บนผนังห้องนิรภัยอีกด้วย คดีนี้นอกจากจะถูกปล้นไปอย่างมหาศาลแล้ว ยังเป็นคดีที่โจรเนี่ยกวนประสาทเจ้าหน้าที่สุดๆและนี่คือคดีขุดอุโมงค์ปล้นธนาคารหรูกลางเมือง The Heist of Société Générale Bank คดีนี้นะครับผมขอพาทุกคนย้อนกลับไปไกลสักหน่อยนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เมืองนีซประเทศฝรั่งเศสนะครับในช่วงยุค เจ็ดสิบ เนี่ยนะครับนีซเนี่ยถือเป็นเมืองแห่งการมาพักตากอากาศของชาวยุโรปเลยนะครับบรรยากาศเนี่ยก็จะชิลๆสบายๆมีชายหาดมีโรงแรมหรูมีคาสิโนด้วยซึ่งมันก็จัดเป็นหนึ่งในเมือง destination ของชาวยุโรปหลายๆคนในสมัยนั้นเลยนะครับและจุดเกิดเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ธนาคารใจกลางเมืองเลยครับธนาคารนี้นะครับมีชื่อว่าธนาคาร Société Générale ในตอนนั้นนะครับถือว่าเป็นธนาคารที่ได้รับความน่าเชื่อถือแล้วก็เป็นสถาบันการเงินชั้นนำของฝรั่งเศสเลยก็ว่าได้นะครับมีลูกค้าระดับสูงจำนวนมากเนี่ยไว้เนื้อเชื่อใจนะครับฝากเงินทองฝากทรัพย์สินไว้กับธนาคารแห่งนี้ครับแต่แล้วครับเช้าวันหนึ่งเจ้าหน้าที่ธนาคารเนี่ยก็เข้ามาทำงานตามปกตินะครับทุกอย่างเนี่ยก็ดูเรียบร้อยดีนะครับจนได้ไปเปิดประตูตู้นิรภัยฮะปรากฏว่าตู้นิรภัยเปิดไม่ออกฮะพนักงานก็สงสัยว่าเอ๊ะรหัสมันก็ถูกต้องนะกุญแจก็ไขปกติแต่ทำไมประตูมันไม่เด้งออกมาเหมือนปกติวะลองแล้วลองอีกนะครับ สองสาม ครั้งก็ยังไม่ได้โทรเรียกเจ้าหน้าที่ช่างเทคนิคให้มาช่วยดูประตูหน่อยว่าเอ๊ะทำไมประตูมันเปิดไม่ได้ช่างเทคนิคก็ช่วยมาดูให้ครับก็เปิดไม่ได้อีกเหมือนกันสุดท้ายนะครับผู้จัดการต้องยอมเจาะผนังด้านข้างตู้นิรภัยเนี่ยเพื่อส่องดูว่าข้างในมันเป็นอะไรมันเกิดอะไรขึ้นพอเจาะรูเสร็จปั๊บนะครับเอาไฟฉายส่องดูเท่านั้นแหละฮะบันเทิงเลยข้าวของข้างในนะครับกระจัดกระจายเต็มไปหมดพนักงานในที่นั้นนะครับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าตายแล้วนะฮะธนาคารเราถูกปล้นนะฮะก็เลยโทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับว่ามันเกิดเหตุการณ์ปล้นที่ธนาคารแห่งนี้ซะแล้วนะครับตำรวจมาเนี่ยก็เจอรูอยู่ครับที่พนักงานเนี่ยเจาะเอาไว้ก็ต้องให้ตำรวจคนที่ตัวเล็กที่สุดเนี่ยมุดรูนี้เข้าไปฮะพอตำรวจคนนั้นนะครับมุดเข้าไปหันหน้ามามองประตูก็ต้องบอกกลับมาว่าเออผมรู้สาเหตุแล้วครับว่าทำไมประตูนี้มันถึงเปิดไม่ได้เพราะว่ามันโดนล็อกจากข้างในพนักงานบอกเฮ้ยคุณตำรวจครับมันเป็นไปได้มันจะล็อกจากข้างในได้ยังไงประตูเนี้ยมันถูกออกแบบมาให้ล็อกจากข้างนอกเท่านั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่จะล็อกจากข้างในเลยตำรวจบอกว่าไอ้โจรกลุ่มนี้เนี่ยฮะมันไม่ได้ล็อกแบบธรรมดานะมันใช้วิธี เชื่อมเหล็กขอบประตูตู้นิรภัยเลยทำให้มันถูกปิดตายจากข้างในเลยเปิดจากข้างนอกยังไงก็เปิดไม่ได้ทีนี้นะครับกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตนะครับคนมุงเต็มไปหมดลูกค้าจะเข้าธนาคารก็เข้าไม่ได้นะครับจะแห่ถอนเงินก็ไม่ได้มันกลายเป็นที่สถานที่เกิดเหตุไปแล้วเป็น crime scene ไปแล้วนะครับทีนี้ตัดภาพไปในห้องนิรภัยที่ถูกปล้นนะฮะในห้องนิรภัยเนี่ยมันก็จะมีตู้เซฟเล็กๆอีกสามร้อยกว่าตู้นะฮะถูกงัดแทบทุกตู้สภาพในห้องนี่คือเละเทะนะครับข้าวของกระจัดกระจายเต็มไปหมดและพบถังแก๊สเนี่ยหลายถังที่โจรพวกนี้เนี่ยเอามาเชื่อมปิดประตูตู้นิรภัยปิดตายจากภายในห้องนั่นแหละครับแต่ที่มันแสบคือตำรวจนะครับไปเจอโต๊ะโต๊ะหนึ่งครับที่ตั้งไว้อยู่ตรงกลางห้องนิรภัยเหมือนกับว่ากลุ่มโจรเนี้ยมันจัดปิกนิกย่อมๆในห้องนิรภัยเลยมีทั้งเศษอาหารนะครับขวดไวน์ราคาแพงๆตั้งอยู่คือทำกันเหมือนไม่รีบไม่ร้อนอะไรเลยนะครับงานนี้และสิ่งที่แสบกว่านั้นคือโจรกลุ่มนี้นะครับเขียนข้อความทิ้งไว้บนกำแพงครับฝากไว้ให้เจ้าหน้าที่สามคำเน้นๆไม่มีอาวุธไม่มีความเกลียดชังไม่มีความรุนแรงแหมไม่มีความรุนแรงมันกวาดซะเรียบนะบอกนะไม่มีความรุนแรงตำรวจนะครับก็พยายามหาหลักฐานทั้งในห้องนิรภัยแล้วก็ทั้งอุโมงค์ที่โจรเนี่ยขุดเข้ามาแต่ก็ไม่พบหลักฐานอะไรเลยที่จะสาวไปถึงมือคนร้ายได้เลยนะครับสิ่งที่พบเนี่ยมันก็มีเพียงแค่ถังแก๊สแล้วก็อุปกรณ์ขุดเจาะที่คนร้ายเนี่ยได้ทิ้งเอาไว้นะครับเป็นเวลากว่าสามเดือนนะครับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยหาเบาะแสคนร้ายไม่ได้สักคนเลยนะครับจนกระทั่งมีสายสายหนึ่งโทรเข้ามาหาตำรวจครับมีสายมาอีกแล้วนะสายนั้นนะครับเป็นหญิงสาวคนหนึ่งครับสายสายนั้นนะครับโทรมาบอกกับตำรวจว่า
เอ่อคุณตำรวจคะดิฉันนะครับเป็นอดีตแฟนของกลุ่มโจรกลุ่มนี้นะครับหนึ่งในกลุ่มโจรกลุ่มนี้ชื่อว่านี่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 
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าด้วยความแค้นหรือว่ากลัวความผิดนะครับทำให้เธอเนี่ยตัดสินใจโทรมาแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับพอเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้เบาะแสชื่อคนคนหนึ่งมานะครับซึ่งคาดว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มโจรนี้แหละตำรวจก็เลยไปตามจับตัวมาครับเข้ามาสอบสวนหลายชั่วโมงเลยครับสุดท้ายครับไอ้โจรคนนี้ทนแรงกดดันไม่ไหวครับยอมรับสารภาพว่าเป็นหนึ่งในแก๊งโจรกรรมนี่แหละครับและก็ได้ให้การซัดทอดไปยังบุคคลอื่นๆที่อยู่ในแก๊งนั้นด้วยและหนึ่งในชื่อที่ถูกซัดทอดมานะครับปรากฏชื่อหนึ่งที่เป็นบุคคลสำคัญในแผนการปล้นนี้มากๆชื่อชื่อนั้นก็คือคนนี้ครับอัลแบร์ สปาจิอารีอัลแบร์นะครับเป็นชายวัยกลางคนนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขามีอาชีพเป็นช่างภาพนะครับเบื้องหน้าเนี่ยก็ดูเป็นผู้ชายที่ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรนะครับแต่พอไปตรวจประวัติดูเท่านั้นแหละฮะอัลแบร์นะครับเคยอยู่ในกลุ่ม โอ เอ เอส หรือเป็นกองกำลังหัวรุนแรงมาก่อนนะครับและยังเคยเป็นพลร่มผ่านสงครามอินโดจีนมาแล้วด้วยเรียกได้ว่าประสบการณ์เนี่ยโชกโชนเลยทีนี้มาดูแผนการปล้นนะครับย้อนกลับไปหกเดือนก่อนการปล้นอัลแบร์เนี่ยต้องทำการสำรวจว่าห้องนิรภัยเนี้ยมันลักษณะเป็นยังไงแล้วมันมีระบบรักษาความปลอดภัยอะไรอยู่บ้างและวิธีที่จะเห็นได้ชัดที่สุดก็คืออัลแบร์นะครับไปเช่าตู้เซฟนิรภัยในห้องนิรภัยนั้นซะเลยครับและได้ค้นพบว่า นอกจากประตูเหล็กที่แน่นหนาสุดๆแล้วเนี่ยระบบรักษาความปลอดภัยอื่นๆเนี่ยไม่มีอะไรเลยระบบตรวจจับเสียงก็ไม่มีระบบตรวจจับแรงสั่นสะเทือนก็ไม่มีหนำซ้ำนะครับแม้แต่กล้องวงจรปิดเนี่ยก็ยังไม่มีเลยนอกจากนั้นนะครับยังมีข้อมูลอีกว่าอัลแบร์เนี่ยใช้นาฬิกาปลุกเนี่ยตั้งเวลาไว้ตอนเที่ยงคืนครับแล้วก็ใส่ไว้ในตู้เซฟของตัวเองและเขาก็แอบดักฟังอยู่ด้านนอกธนาคารนะครับเพื่อทดสอบว่าห้องนิรภัยเนี่ยมันมีระบบตรวจจับเสียงหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าพอถึงเวลาที่นาฬิกาปลุกมันดังขึ้นมาจริงๆเนี่ยกลับไม่มีระบบอะไรเตือนภัยขึ้นมาเลยนะครับทำให้อัลแบร์เนี่ยมองเห็นแล้วว่านี่มันไฟเขียวทางสะดวกสุดๆไปเลยนะครับแค่เจาะเข้าไปได้เนี่ยทุกอย่างอยู่ในการควบคุมแน่ๆทีนี้นะครับอัลแบร์เนี่ยสังเกตเห็นว่าใกล้ๆธนาคารเนี่ยจะมีอุโมงค์ท่อระบายน้ำอยู่ครับ เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้ที่ท่อระบายน้ำเนี่ยระบบท่อระบายน้ำเนี่ยมันจะลากยาวมาใกล้กับธนาคารแห่งนี้นะครับทีนี้ครับอัลแบร์ทำยังไงต่อครับเขาแต่งตัวหล่อๆนะครับไปศาลากลางเมืองนีสนะครับไปขอแผนผังระบบท่อระบายน้ำเมืองนีสมาแบบดื้อๆเลยเพราะว่ามันเป็นข้อมูลสาธารณะอยู่แล้วนะครับใครก็ไปขอได้หลังจากที่อัลแบร์ได้แผนผังระบบท่อระบายน้ำมาเนี่ยก็ทำการสำรวจพื้นที่ด้วยตัวเองนะครับจนไปพบกับจุดจุดหนึ่งที่อุโมงค์ท่อระบายน้ำเนี่ยมันอยู่ใกล้กับผนังห้องนิรภัยของธนาคาร Société Générale มากที่สุดแต่ปัญหาก็คือมันมีผนังที่กั้นไว้อยู่เนี่ยยาวถึงแปดเมตรก่อนที่จะถึงตู้นิรภัยนะฮะซึ่งมันก็ดูเป็นงานใหญ่มากๆที่จะต้องขุดอุโมงค์ยาวกว่าแปดเมตรนะครับนั่นก็นำมาสู่ทีมที่อัลแบร์ตั้งขึ้นมาครับอัลแบร์เนี่ยได้รวบรวมทีมประมาณยี่สิบคนนะครับซึ่งคาดว่ามาจากกลุ่มที่เขาเคยไปอยู่นะครับกลุ่ม โอ เอ เอส ที่เขาเคยไปอยู่โจรกลุ่มนี้นะครับใช้เวลากว่าสองเดือนทำการเจาะท่อระบายน้ำขุดเป็นอุโมงค์ยาวกว่าแปดเมตรไปถึงห้องนิรภัยเลยซึ่งก็ต้องบอกว่ามันเป็นงานที่ไม่ง่ายเลยนะครับต้องอยู่อาศัยอยู่ในอุโมงค์ที่มืดๆชื้นๆกลิ่นเหม็นๆนะครับจากท่อระบายน้ำเป็นเวลากว่าสองเดือนเต็มๆแล้วก็ต้องค่อยๆทำให้เสียงมันเบาที่สุดนะครับเพราะว่าเหนือหัวพวกเขาเนี่ยมันเป็นถนนที่มีผู้คนสัญจรอยู่ตลอดเวลาแต่ถึงกระนั้นนะครับก็ยังแอบเอาสายไฟจากลานจอดรถใกล้ๆเนี่ยมาให้ไฟอยู่ใต้อุโมงค์นะครับและก็ยังเสริมโครงสร้างความแข็งแรงให้กับอุโมงค์ที่พวกเขาขุดด้วยไม่ให้มันถล่มลงมาจะเห็นได้ว่าอุโมงค์ที่พวกเขาขุดนะครับมีโครงสร้างต่างๆที่ทำให้อุโมงค์เนี้ยมันแข็งแรงขึ้นแล้วก็มีสายไฟเนี่ยลากระโยงไประโยงมานะครับซึ่งในสภาพแบบนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันทำงานน่าจะยากมากๆเลยถ้าไม่มีไฟนะครับและก็มาถึงวันปล้นนะครับวันศุกร์ที่สิบหกกรกฎาคมปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหกเหตุผลที่อัลแบร์เลือกเป็นวันนี้เนี่ยเพราะว่ามันเป็นช่วงวันหยุดยาววันชาติฝรั่งเศสพอดีครับซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยอยู่น้อยคนครับแล้วก็จะเฝ้าแค่บริเวณแค่หน้าประตูธนาคารเท่านั้นนะฮะทำให้โจรกลุ่มนี้นะครับมีเวลาสามวันเต็มๆนะครับเข้าไปปล้นห้องนิรภัยธนาคาร Société Générale พอเจาะห้องนิรภัยเข้าไปได้เนี่ยสิ่งแรกคือไม่ใช่การรีบงัดรีบขนของออกมานะครับแต่พวกเขานะครับใช้ถังแก๊สที่เตรียมมาเนี่ยเชื่อมเหล็กประตูตู้นิรภัยให้มันปิดตายจากด้านในก่อนเป็นอันดับแรกเพื่อเอาชัวร์เลยว่า จะได้ไม่มีใครเนี่ยเข้ามาจากทางด้านหน้าประตูได้นะครับ ถ้าเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยพวกเขายังไงก็จะหลบหนีได้ทันนะครับ แต่ประเด็นคือพวกเขาเข้ามาโดยไม่มีใครรู้ตัวเลยแม้แต่น้อยเป็นเวลากว่า สาม วันเต็มๆนะครับ โจรกลุ่มนี้นะครับหอบเอาทรัพย์สินเงินทองมูลค่ากว่า สี่สิบหก ล้านฟรัง หรือถ้าเทียบกับเงินไทยในสมัยนั้นนะครับก็จะประมาณ สองร้อย ล้านบาท แต่ถ้าลองคิดเล่นๆนะครับสมมติว่าในสมัยนั้นตีเป็นมูลค่าปัจจุบันเนี่ยซึ่งมันมีเงินเฟ้อกระโดดไป สี่ถึงห้า เท่าเนี่ยเท่ากับว่ามูลค่า สองร้อย ล้านบาทในวันนั้นมันอาจจะเป็น หนึ่งพัน ล้านบาทในวันนี้นะครับ ทีนี้นะครับรู้ตัวอีกทีเนี่ยก็เป็นเช้าวันจันทร์แล้วนะครับที่พนักงานเนี่ยมาพบว่าตู้นิรภัยมันเปิดไม่ออกนั่นเองครับ ทีนี้ตัดภาพไปช่วงของการสืบสวนนะครับ ประมาณ สาม เดือนหลังจากการปล้นครับที่ตำรวจเนี่ยได้เบาะแสของอัลแบร์สปาจิอารีมาแล้ว แต่สิ่งที่แปลกคือปรากฏว่าอัลแบร์เนี่ยไม่ได้หนีไปไหนนะครับ ยังอยู่ที่เมืองนี้อยู่เลย ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความมั่นใจในแผนตัวเองหรือเปล่า หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่อาจจะมั่นใจได้ว่าไม่มีใครสาวถึงตัวเขาได้นะครับ แต่ตำรวจเนี่ยก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ จับกุมตัวมาได้ ซึ่งตอนแรกเนี่ยอัลแบร์ก็ให้การปฏิเสธนะครับ แต่สุดท้ายก็ทนแรงกดดันจากเจ้าหน้าที่ไม่ไหวนะครับ ซึ่งมันมีข้อมูลว่าเจ้าหน้าที่ในสมัยนั้นก็มีการกดดันที่ค่อนข้างโหดอยู่นะครับ สุดท้ายยอมรับสารภาพว่าเขาเนี่ยแหละครับเป็นจอมบงการ แต่เขานะครับไม่เคยซัดทอดคนอื่นๆเลย แต่โดนคนอื่นซัดทอดมาแล้ว แต่เขาก็ยังไม่ได้บอกนะว่าของที่ขโมยไปเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหน ซึ่งตำรวจเนี่ยก็พยายามสอบสวนอัลแบร์อยู่เรื่อยๆนะครับ เรื่องนี้นะครับเหมือนจะจบแบบง่ายๆ โดยที่อัลแบร์เนี่ยติดคุกใช่ไหมครับ แต่มันไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะสิครับ เพราะจุดพีคของคดีนี้เนี่ยมันอยู่ที่เหตุการณ์ต่อจากนี้ต่างหากครับ เหตุการณ์มีอยู่ว่านะครับในเดือนมีนาคมของปีถัดมาขณะที่อัลแบร์สปาจิอารีเนี่ยถูกนำตัวมาที่ห้องทำงานของผู้พิพากษานะครับเพื่อทำการไต่สวนรายละเอียดแผนการปล้นอัลแบร์เนี่ยก็ออกอุบายมาครับขอกระดาษเพื่อเขียนแผนการปล้นให้ผู้พิพากษาดูพอผู้พิพากษาเอาไปดูเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันงงๆนะมันเขียนอะไรของมันแต่สิ่งเนี้ยอัลแบร์มันตั้งใจให้ผู้พิพากษางงทีนี้นะครับอัลแบร์เสนอตัวขอลุกไปอธิบายให้ผู้พิพากษาฟังครับเออนี่ครับท่านมันมันอย่างนี้นะครับผมมาอย่างนี้แล้วก็ไปอย่างนี้ไปอย่างนี้นะครับแล้วในจังหวะนั้นนะครับอัลแบร์สปาจิอารีฉวยโอกาสเปิดหน้าต่างนะครับกระโดดลงมาจากอาคารชั้นสามเท่านั้นเลยฮะผู้พิพากษางงทนายงงอัยการงงทุกคนงงเป็นไก่ตาแตกกับสิ่งที่มันเกิดอยู่ตรงหน้านะฮะแต่เรื่องนี้นะครับอัลแบร์เขาวางแผนไว้อยู่แล้วครับเขากระโดดตกไปบนหลังคารถที่จอดอยู่ตรงนั้นพอดีแล้วก็ขึ้นซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยที่ให้คนมารอรับอยู่แล้วขับหนีไปเลยแต่เท่านั้นไม่พอนะครับในจังหวะที่อัลแบร์นั่งรถหนีไปเนี่ยเขาหันหน้าเงยขึ้นมาบอกกับคนนั่งบนว่า กูไปแล้วนะ คือเรียกได้ว่าการหลบหนีของอัลแบร์ครั้งนี้นะครับมันเป็นตำนานไปเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยเคยเป็นพลร่มมาก่อนด้วยนะครับซึ่งทำให้เขาเนี่ยกล้ากระโดดจากตึกชั้นสามเลยแล้วก็มีผู้คนบางกลุ่มเนี่ยที่หลงไหลในตัวเขาจริงๆนะครับมองว่าเขาเนี่ยเป็นเหมือนวีรบุรุษนะครับเป็นจอมโจรศิลปินอะไรเบอร์นั้นเลยฮะหลังจากนั้นนะครับอัลแบร์ก็ได้หลบหนีไปหลายประเทศครับไม่ว่าจะเป็นสเปนทวีปอเมริกาใต้อาร์เจนตินารวมไปถึงอิตาลีนะครับที่หนีได้เนี่ยเชื่อกันว่าเขาเนี่ยมีเครือข่ายกับกลุ่มที่เขาเคยอยู่ในกองกำลัง โอ เอ เอส นั่นแหละครับทำให้เขาสามารถสร้างอัตลักษณ์ปลอมแปลงเอกสารทำพาสปอร์ตปลอมขึ้นมาได้แต่สิ่งที่ทำให้ทางการฝรั่งเศสเนี่ยหมั่นไส้และเกลียดอัลแบร์สุดๆเลยคืออะไรรู้ไหมครับคือในระหว่างการหลบหนีนะครับอัลแบร์เนี่ยที่อยู่ในประเทศต่างๆนะครับเขาจะชอบยียวนกวนบาทาทางการฝรั่งเศสนะฮะโดยการให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อต่างๆของแต่ละประเทศครับเกี่ยวกับแผนการปล้นของเขาแล้วก็ให้สื่อเหล่านั้นเนี่ยเผยแพร่กลับมาให้ทางฝรั่งเศสคือนอกจากจะเป็นโจรที่หนีไปได้นะครับยังเป็นโจรที่หิวแสงแล้วก็กวนประสาทสุดๆไปเลยนะครับทำให้ศาลฝรั่งเศสตอนนั้นเนี่ยตัดสินจำคุกเขาตลอดชีวิตนะครับในขณะที่เขากำลังหลบหนีอยู่นั่นแหละและอัลแบร์นะครับก็หลบหนีไปได้ถึงสิบสองปีนะครับจนมาถึงวันที่ทุกอย่างต้องจบสิ้นลงไม่ใช่เพราะเขาถูกจับนะครับแต่อัลแบร์ สปาเจียรีเสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งปอดครับจากการที่เขาเนี่ยเป็นสิงอมควันตัวเอนะครับสูบทั้งบุหรี่ทั้งซิก้าเนี่ยอย่างจัดมาตลอดชีวิตเลยนะครับซึ่งมันจะมีภาพหลายภาพเลยที่จับภาพเขาเนี่ยก็จะเห็นเขาคาบบุหรี่เนี่ยอยู่ตลอดเวลาเลยซึ่งเขาเสียชีวิตด้วยวัยเพียงแค่ห้าสิบกว่าๆเท่านั้นเองนะครับสรุปในคดีปล้นนี้นะครับแก๊งโจรที่ติดคุกจริงๆเนี่ยมีเพียง สี่ถึงห้า คนที่ติดคุกนะครับจาก ยี่สิบ คนส่วนทรัพย์สินเงินทองที่ถูกขโมยไปในวันนั้นเนี่ยทางการฝรั่งเศสไม่ได้คืนเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับซึ่งก็เชื่อกันว่าถูกเอาไปฟอกเงินถูกเอาไปจำหน่ายถ่ายโอนเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งมูลค่าขนาดนั้นนะครับมันก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้อัลแบร์ สปาจิอารีเนี่ยมีทุนทรัพย์ในการหลบหนีและก็ใช้ชีวิตได้อย่างเป็นอิสระจวบจนวาระสุดท้ายของชีวิตนั่นเองนะครับ